สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ หกร้อยสิบสามถึงหกร้อยสิบห้า นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ณ หอวิหกโลกัน มันถั่วลัวมันถั่วลัว ข้าหานางทั่วหอวิหกโลกันแล้วแต่กลับไม่พบนางเลยนางไปไหนกันนะ หรือว่าจะถูกท่านประมุขเจอตัวเข้าแล้ว นี่เจ้าเรียกหาข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยู่นี่นี่เองดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เป็นอะไร ข้าจะเป็นอะไรไปได้ล่ะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ ประมุขของอาณาเขตกงเวทสวรรค์ได้ออกจากการเก็บตัวฝึกฝนแล้วดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสนใจกับข้าเป็นพิเศษข้ากังวลว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาก็คือเจ้า อย่างนั้นเหรอ ขุมพลังของท่านประมุขไม่ได้ด้อยไปกว่าเจ้าเลยเจ้าต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีล่ะ ไม่ต้องกังวลในเมื่อข้าไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนและไม่มีผู้ใดในอาณาเขตกงเวทสวรรค์พบข้าได้หรอกนะแม้แต่ท่านประมุขก็เช่นกัน แต่ว่าเจ้านั้นมาได้ทันเวลาพอดีเลยข้ารู้สึกว่าคำสาปในร่างกายของข้ากำลังจะกำเริบในไม่ช้านี้เจ้ามากับข้าหน่อยสิ เออเราจะไปไหนกัน อ่าเร็วเกินไปแล้วทำไมเจ้าไม่พูดอะไรก่อนที่เจ้าจะพาข้าออกมาล่ะ นี่เจ้าจะพาข้าบินบนท้องฟ้าแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ แน่นอนไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นเราหรอก พวกเขาคือองครักษ์อยู่ภายใต้การบัญชาการของท่านประมุของครักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาเขตกงเวทสวรรค์ถ้าหากถูกจับได้คงแย่แน่ ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นจริงๆอย่างนั้นหรอมันเกิดอะไรขึ้นกัน รอยแยกนี้ดูเหมือนว่ามันจะก่อตัวเป็นค่ายกลที่ทรงพลังอย่างมาก เจ้ารู้เรื่องนี้ดีข้าคิดว่าเจ้ามีพรสวรรค์ที่จะเป็นจั่นเจิ้นซือได้ นี่คือด้านในของภูเขาเมื่อคู่นี้อย่างนั้นเหรอเจ้าขุดภูเขานี้เองอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว การขุดภูเขาเป็นงานใหญ่เจ้ามาที่นี่เพื่อทำสิ่งเหล่านี้แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดค้นพบอีกอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้ากับประมุขอาณาเขตกงเวทสวรรค์ทำข้อตกลงกันไว้นานแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องเหล่านี้ตามข้ามาเถอะ รูปลักษณ์นางดูเหมือนกับเด็กแต่คำพูดคำจาของนางเหมือนกับสัตว์ประหลาดแก่ๆไม่มีพิษ ทำไมบ่อน้ำนี้ดูเหมือนกำลังเดือดแต่กลับให้ความรู้สึกหนาวเย็นเช่นนี้ แล้วข้าต้องทำอย่างไรเหรอ รอคำสั่งของข้า และรอเวลาเรียกรายการนิรันดร์ออกมา ก็ได้ข้าจะรอคำสั่งของเจ้า เอ๊ะ หานี่ ถ้าไม่อยากละสายตาก็ดูให้ดีล่ะ แล้วทำไมเจ้าถึงถอดเสื้อผ้าโดยไม่บอกข้าก่อนล่ะ นอกจากนี้ด้วยรูปร่างของเจ้าแล้วข้าไม่ได้สนใจ หืม ทำไมเจ้าถึงได้ลงมือรุนแรงกับข้าด้วย ที่เจ้าโดนก็เพราะปากของเจ้ายังไงล่ะ ข้ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเครื่องมือของนางเลย เอื้อ นี่คือคำสาปที่นางเคยบอกข้าอย่างนั้นเหรอ มันถั่วลัวอดทนเอาไว้นะ เอื้อ เอื้อ ข้าจะช่วยเจ้าเอง มู่เฉินอย่าได้เข้ามาใกล้มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะรับมือได้ เอื้อ คำสาปนี้มันจะทำให้เจ้าตายได้เลยนะ มู่เฉินเรียกหน้ารายการนิรันดร์ออกมา ได้เลย มั่นทัวลัวรับไป หน้ารายการนิรันดร์ทรงพลังขนาดนี้เชียวเหรอ น้ำในบ่อที่เปลี่ยนไปโดยคำสาปบนตัวของมั่นถั่วลัวอย่างนั้นเหรอ มั่นถั่วลัวไปเจออะไรมากันแน่ ผนึก เฮ้อดูเหมือนว่าปัญหาจะได้รับการแก้ไขแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วละ ฮะ แย่แล้ว ข้าจับมันเอาไว้ได้แล้ว ปล่อยมือเร็วไม่เช่นนั้นเจ้าจะโดนคำสาปไปด้วยนะ คำสาปเหรอ หน่อย เอื้อ เอื้อ ผนึก เจ้าโง่ เจ้าอยากจะตายหรือยังไง ถ้าหากเจ้าไม่มีหน้ารายการนิรันดร์เจ้าอาจจะตายไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกนะยังไงข้าก็สบายดีนี่ เจ้าไม่รู้อะไรแล้วยังจะพุ่งเข้ามาอีก เจ้านี่มันโง่จริงๆ แต่ข้าช่วยเจ้าอยู่นะ ถึงเจ้าจะไม่ขอบคุณข้าก็ไม่เป็นไร แต่ทำไมเจ้าถึงต้องมาบ่นให้ข้าด้วยล่ะ นี่มันอะไรกัน ข้าก็แค่พูดตามความจริงเท่านั้นเองนะ ข้าจะแต่งตัว เจ้าอย่าแอบมองล่ะ คำสาปของเจ้าถูกสะกดแล้วอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่ชั่วคราว แค่สะกดไว้เพียงแค่ครั้งเดียว ต้องใช้แรงถึงขนาดนี้เลย ตอนนี้ข้าหมดแรงแล้วละ ขอบใจที่ช่วยนะ เพื่อเป็นการตอบแทน ข้าจะบอกทักษะลับของร่างเทพสุริยะที่รู้มาให้เจ้าฟังเอง หาทักษะลับของร่างเทพสุริยะอย่างนั้นเหรอ บอกข้ามาเร็วเข้า นี่คือคำพูดของเจ้าที่ใช้ขอคำชี้แนะจากข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านมั่นถั่วลัวได้โปรดชี้แนะข้าด้วย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ข้ารู้สึกว่าเมื่อเร็วๆมานี้เจ้าเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ข้าเปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอ ในตอนที่ข้าพบเจ้าครั้งแรกเจ้าเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดตัวน้อยที่ไร้ความรู้สึก แต่ตอนนี้เจ้าดูเหมือนมนุษย์มากขึ้นแล้ว ฮะ ข้าไม่ได้เปลี่ยนไปสักหน่อย เจ้ายังต้องการให้ข้าชี้แนะทักษะลับของร่างเทพสุริยะอยู่ไหม ขอรับ ข้าต้องการขอรับ เจ้าน่าจะรู้ต้นกำเนิดของร่างมหาเทพนิรันดร์แล้วสินะ ร่างเทพสุริยะคือระยะต้นของการฝึกฝนร่างมหาเทพนิรันดร์ ทักษะร่างเทพสวรรค์ของร่างเทพสุริยะมีชื่อเรียกว่าคลื่นเก้าตะวัน คลื่นเก้าตะวันอย่างนั้นเหรอ มันเกี่ยวข้องกับการชำระเห็ดหลินจือเก้าตะวันใช่ไหม เหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้โง่จนถึงจุดสิ้นหวัง หลังจากชำระเห็ดหลินจือเก้าตะวันก็น่าจะก่อตัวเป็นผนึกมหาตะวันในร่างเทพสุริยะ ถ้าพวกมันได้รับการหล่อเลี้ยงและเร่งปฏิกิริยาคลื่นเก้าตะวันก็จะสามารถสยบสวรรค์ได้เพียงแค่พลิกฝ่ามือ ผนึกมหาตะวันอย่างนั้นเหรอ อยู่ตรงไหนกัน ทำไมข้าถึงไม่รู้สึกถึงมันเลย เจ้าก็ช่างอ่อนแอและโง่เขลา ข้าไม่อยากจะยุ่งกับเจ้าจริงๆ นี่คือผนึกมหาตะวันอย่างนั้นเหรอ แล้วข้าจะเร่งปฏิกิริยาให้ผนึกมหาตะวันพวกนั้นยังไงกันล่ะ มันง่ายนิดเดียวก็เร่งด้วยคลื่นหลิงของเจ้ายังไงล่ะ หากคลื่นหลิงของเจ้าไม่เพียงพอก็จะใช้ของเหลวจือจุนทดแทนได้ ฮ่าฮ่าข้ามีของเหลวจือจุนจากถ้วยสมานอุระจำนวนมากอยู่ อย่างนั้นเหรอ เช่นนั้นเจ้าก็น่าจะใช้ของเหลวจือจุนสักห้าถึงหกหมื่นหยด ก็จะสามารถพัฒนาผนึกมหาตะวันชิ้นแรกได้แล้ว หา เท่าไหร่นะ มากไปอย่างนั้นเหรอ นี่แค่ผนึกมหาตะวันชิ้นแรกนะ ยิ่งชิ้นหลังๆจำนวนของของเหลวจืดจุนที่ต้องใช้ก็เพิ่มมากตามตัว ผนึกมหาตะวันชิ้นแรกยังต้องใช้ห้าถึงหกหมื่นหยด นี่ไม่ใช่พลังคลื่นเก้าตะวัน แต่เป็นพลังของเงินตาต่างหากล่ะ เอาเถอะในเมื่อเจ้าเสลอเข้ามาช่วยข้าแบบไม่ยั้งคิด ข้าก็จะช่วยเจ้าพัฒนาผนึกมหาตะวันชิ้นแรกให้เองก็แล้วกัน จริงอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่ามันเป็นความจริง แต่ข้าต้องการให้เจ้าสัญญากับข้าข้อหนึ่ง เจ้าคงจะไม่ต้องการหน้ารายการนิรันดร์ของข้าหรอกใช่ไหม สิ่งนั้นไม่ค่อยถูกใจข้าเสียเท่าไหร่ สิ่งที่ข้าต้องการก็คือเจ้า